ของพระพุทธเจ้า อย่าได้หยุดหย่อน อย่าได้ลังเล อย่าได้เกียจค้านที่จะศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ แล้วก็เดินบนหนทางแห่งความพ้นทุกข์ มองหาหนทางแห่งความสงบของชีวิต เป็นเป้าหมายสูงสุดเพื่อที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์อันนิรันดร์
ค่ะ
นะ
ก็เป็นเรื่องราวในพระสูตรในวันนี้นะคะ ที่ทีมงานพุทธปทีปได้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านกันค่ะ ค่ะ
และในวันนี้ก็ในส่วนของแขกรับเชิญที่จะเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นในรายการเนี่ยอาจารย์ก็จะได้สอบถามสิ่งที่ได้รับจากการศึกษาพระสูตรในวันนี้ พร้อมกันนั้นเนี่ยก็ยังจะได้ให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะได้แบ่งบุญจากการปฏิบัติธรรมเนาะเนี่ยได้ไปเข้าคอร์สที่มูลนิธิโพธิวนามานะ2คอร์ส3วัน
3 วันค่ะ
นะคอร์สปฏิบัติธรรมบูชาวันแม่นะ
คอร์สวันแม่ค่ะจะเป็นคอร์สพิเศษ
ใครบ้างวันนี้
ค่ะท่านแรกนะคะ ก็คือคุณอัชราพรบุญน้อยนะคะ หรือพี่ต่ายค่ะ ค่ะ แล้วก็คือได้อะไรจากการฟังพระสูตรในวันนี้นะคะ แล้วก็แบ่งบุญที่ได้ปฏิบัติธรรมมานะคะ ขอเชิญพี่ต่ายค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ต่ายนะคะ อัชราพรบุญน้อยค่ะ การที่เข้าไปที่มูลนิธิในครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆของการ เข้าศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ การเข้าไปครั้งนี้ก็คือได้รับคำแนะนำจากน้องคนหนึ่งที่อยู่ในออฟฟิศ รวมถึงเจ้านายที่บริษัทเนี่ย ท่านพยายามแนะนำว่าต้องเข้าต้องเข้า ซึ่งเราก็ไม่เคยเข้าใจสักทีว่าการเข้าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันดียังไงกับชีวิต มันทำให้ชีวิตดีขึ้นขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมทุกคนบอกว่าการปฏิบัติธรรมแล้วทำให้ชีวิตดีขึ้น เราก็ยังไม่พร้อม ร่างกายไม่พร้อม จิตใจไม่พร้อม จนกระทั่ง ถึงวันหนึ่ง ซึ่งเขาพูดกรอกหูเราทุกวันทุกวัน สมุดสวดมนต์ก็วางอยู่โต๊ะทำงาน ซึ่งจะให้เราเปิดอ่านหรือเปิดในคอมเพื่อจะเปิดเพลงธรรมะ เราไม่อยากฟัง รู้สึกมันไม่เพราะอะ เราอยากฟังเพลงป๊อปของเรามากกว่าอะไรประมาณเนี้ย จนกระทั่งวันหนึ่ง คงถึงเวลาที่จะต้องปฏิบัติจริงๆ วันหยุดแล้วไม่มีอะไรทำว่าง เราก็เลยต้อง โอเค ไปก็ไปแต่จะไปไหนดี ก็เลยสรุปกันว่าเป็นมูลนิธิตรงนี้ พอเข้ามาถึงก็รู้สึกแปลกใจว่าทำไมญาติโยมญาติธรรมเยอะแยะมากมายที่มาตรงนี้ เราก็โอเค ก็รู้สึกแปลกใจละ วันแรกที่เริ่มทำ รู้สึกปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ไม่สบาย รู้สึกอึดอัดใจจะขาดหายใจไม่ออก ในการเดินจงกรม ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตของการเดิน ทรมานมาก ทรมานจริงๆ เกือบจะไม่รอด ก็พยายามอดทน ตั้งใจมาแล้วต้องอดทน ต้องทำให้ได้ การอดทนรู้สึกทรมาน การเดินจงกรมไม่กี่ก้าว แต่ทำไมรู้สึก เราเหนื่อยมาก เหนื่อยหายใจไม่ทันหอบจะเป็นลม ผ่านไป1วัน พอวันที่2 โอเค เริ่มดีขึ้น อยู่กับตัวเองมากขึ้นได้แล้วอะค่ะ เรารู้สึกว่าขั้นแรกผ่านไป การนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิก็เป็นอะไรที่ไม่เคยทำหายใจเข้าออกในท้องเอามือซ้ายมือขวาวางที่หน้าท้อง ไม่รู้ว่าเข้าออกเป็นยังไงหายใจเข้าท้องยุบเป็นยังไงท้องป่องเป็นยังไงไม่ถูกกำหนดไม่ได้เลยก็พยายามฟังที่อาจารย์สอนที่คุณแม่สอน จนกระทั่งวันที่2เริ่มได้ละจนกระทั่งสมาธิเริ่มนิ่งเริ่มไม่วอกแวกไม่ไปไหนเลยเรารู้สึกตกใจมากรู้สึกแปลกใจกับสิ่งที่เราทำได้ ซึ่งเห็นในตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เรามองเห็นในนิมิตของเราเอง เราก็ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว เราก็ยังรู้สึกปลาบปลื้มดีใจกับสิ่งที่เราทำได้ กับการหักดิบตัวเองซึ่งผ่านการทรมานมาถึง2วันเต็ม
รู้สึกว่าได้บุญใช่ไหมครับ
ๆใช่ค่ะรู้สึกอิ่มเอิบ
แบ่งบุญให้กับผู้ชมทางบ้านหน่อย
ค่ะวันนี้นะคะขออนุโมทนาบุญที่เราทำมาที่เราได้รับมาทั้งหมดนะคะอันดับแรกนี้ก็คือแบ่งให้กับคุณแม่ซึ่งตั้งใจมากที่จะทำให้กับคุณแม่ในวันนี้แล้วก็บุญที่2มอบให้กับญาติโยมทางบ้านนะคะอยากจะให้มาร่วมทำบุญอยากจะให้มาปฏิบัติธรรมเหมือนกับที่แต่ได้ทำในวันนี้ความสุขมันเกิดจากใจจากตัวเราจริงๆค่ะ
แล้ววันนี้ได้มาร่วมรายการพุทธปทีปรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะแล้ววันนี้ก็คือ ก็เป็นเรื่องแปลกที่อยู่ดีๆได้มาร่วมรายการพุทธปทีปในวันนี้รู้สึก ตื่นเต้นยินดีแล้วก็รู้สึกปลาบปลื้มกับบุญที่ได้รับมาแล้ววันนี้ได้รับบุญเพิ่มมาอีกซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เหมือนเราแล้วเราได้เพิ่มได้ต่อยอดบุญขึ้นมาเหมือนการสะสมยิ่งกว่าการสะสมเงินทองอีกค่ะ ดีใจมากค่ะ
สาธุอ้าวอีก
สา ธุ ก็อนุโมทนาบุญกับท่านแรกนะคะพี่ต่ายก็อีกท่านหนึ่งค่ะคุณอภิญญาสุขดิศักดิ์นะคะน้องโมค่ะ
น้องสาวอาจารย์
เป็นน้องสาวอาจารย์นะคะเป็นน้องสาวอาจารย์วุฒิชัยได้อะไรจากการฟังพระสูตรในวันนี้ค่ะ
ได้ทราบถึงการวางตัวค่ะของพระสงฆ์นะคะแล้วก็เอามาปรับใช้กับประชาชนแบบเราด้วยค่ะว่าในการอยู่ในสังคมเนี่ยมันต้อง มันมีแบบแผนของมันนะคะแล้วเราก็ต้องถ้าเราอยากอยู่ในสังคม ได้เนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสังคมนั้นๆนะคะ ค่ะ
แล้วก็
แบ่งบุญ
ฝากอะไรวันนี้นะได้มาปฏิบัติธรรมเอาบุญให้แม่ฝากอะไรถึงแม่สุนันท์อ่ำบำรุงหน่อยสิ
ก็ วันนี้มาปฏิบัติธรรมให้แม่นะคะเพราะว่าเป็นคอร์สวันแม่พอดีก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆค่ะแข็งแรงแล้วก็ การมาปฏิบัติธรรม ที่มูลนิธิเนี่ยค่ะช่วยให้เราเจริญสติปัญญานะคะมีสติในทุกๆการกระทำอะค่ะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะแล้วก็ต่อจากนี้เนี่ยก็คงจะใช้ชีวิตอย่างมีสติมากขึ้นค่ะ
สาธุ
ค่ะก็อนุโมทนาบุญกับทั้งสองท่านด้วยนะคะค่ะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมบุญนะคะในวันนี้นะคะก็ท่านผู้ชมทุกท่านได้ร่วมกันสวดบทโพชฌังคปริตรนะคะเพื่อน้อมนำบุญกุศลทั้งหมดในวันนี้นะคะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ค่ะก็อาจารย์วิชัยจะเป็นผู้ดำเนินกิจกรรมค่ะ
ขอให้ทุกท่านทั้งที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านทั่วประเทศ ขอให้พวกเราในวินาทีต่อไปนี้ได้รวบรวมหัวใจที่มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในพระรัตนตรัย ขอบุญกุศลที่พวกเราทั้งหลายได้ตั้งใจศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ย และพวกเราจะได้สวดพระปริตรโพชฌังคปริตรบทนี้ ขอให้อานิสงส์ของบุญนี้เนี่ยได้ปกป้องคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรา ขอให้พวกเราได้ตั้งใจ สวดโพชฌังคปริตรพร้อมเพรียงกัน โพชฌังโคสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยามปิติปัสสัทธิ โพชฌังคาจตถา ปาเร สามาธุเปขโพชฌังคา สัตเตเตสัพพทา สินา มุนีนาสัมมาทา คาตา ภาวิตาภาหุลีก ตา สังวัตตันติอภิญญายา นิพพานายาจะโพธิยา เอเตนะสัจวัชเชนะ โส ทิเต โหตุสัพพทา เอกัสมิงสมาเยนะโท โมคคัลลานันจากาสปัง คีลาเนทุกขิเตทิสวา โพชังเค สัตตเทสยี เตจะตังอภินันทิตวา โรคามุตจิงสุตัง
คเน
เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเต โหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปี เค ลันเย นาภิปี ริโต จุนทัตเถ เรนะตันเยวา ภานาเปตวา นาสา ธารัง สัมโม ทิต ตวาจะอาพาธา ตามหาวุฒาสิทา นาโส เอเตนะสัจวัชเชนะ โส ทิเตโหตุสัพพทา ปา หินาเตจะอาพาธา ตินันนัมปิมาเห สีนัง มัคคาหาตากิเลสาวา ปัตตานุปฏิธรรมตัง เอเตนะสัจวัชเช นะ โส ทิเต โหตุสา พาทา ด้วยเดชอำนาจแห่งโพชฌังคปริตก้าวย่างแห่งธรรมเป็นที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขออานุภาพของพระปริตช่วยปกป้องคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยทุกคน ให้ได้มีพระสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงโรคภัยอาพาธใดๆที่เคยเบียดเบียนพระองค์ท่าน ขอให้โรคภัยเหล่านั้นมาลายหายสิ้นไปด้วยเทอญ
สาธุ ค่ะกิจกรรมบุญของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันถวายผ้าป่านะคะ เพื่อสมทบกองทุนพุทธปทีปค่ะ
มาถวายผ้าป่าด้วยกันนะ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญนะคะกับ มูลนิธิโพธิวนาด้วยนะคะ ที่สมทบกองทุนพุทธปทีปทุกๆเดือนเดือนละ 10,000 บาทนะคะ
ลำดับต่อไปนี้ เราทั้งหลายมีหัวใจที่มุ่งมั่นต่อบุญกุศลเช่นเดียวกันนะ เราจะได้กล่าวคำถวายก่อนนะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอให้ทุกท่านได้ตั้งใจกล่าวตามข้าพเจ้าดังนี้ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต ปังสุกูรจีวรานิ
ปังสกูรจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังคัสสะ
ภิกขุสังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสุกูรจีวรานิ
ปังสกูรจีวรานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งผ้าป่า
ซึ่งผ้าป่า
บังสกุลและจีว ร
บังสุกุลและจีว
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
้ แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ซึ่งผ้าป่า
ซึ่งผ้าป่า
บังสกุลและจีว
บังสุกุลและจีว
ร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ร กับ้ทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธ
สา ธุุ
สา
สาธุ
ธุสา
สา
ธ
ธุ
ุ
ค่ะก็ขอให้ตัวแทนที่อยู่ในห้องส่งนะคะ ได้ร่วมกันถวายผ้าป่านะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ในลำดับต่อไปก็นิมนต์พระคุณเจ้าได้ให้พรนะคะ
ขออนุโมทนาทุกท่านนะที่มาร่วม ทอดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อการเผยแผ่ธรรมะ <coughs> ต่อไปก็ขออนุโมทนาบุญเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สา
สา
ธุ สา
สาธุสาธุอนุโมทา
ธุ สาธุอนุโมทามิ
มิ ค่ะก็เหลือเวลาช่วงสุดท้ายอีกสักเล็กน้อยนะคะได้ให้ท่านอาจารย์วุฒิชัยได้สรุปธรรมะทิ้งท้ายพร้อมกับฝากอีกหนึ่งกิจกรรมบุญนะคะซึ่งอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะไปมุทิตากับ ท่านเจ้าคุณที่วัดยานนาวาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่นะเดี๋ยวเราจะได้ไปแสดงมุทิตาจิตกับท่านเจ้าคุณใหม่นะแล้วก็พระครูใหม่อีก2รูปนะแต่ทิ้งท้ายของรายการพุทธปทีปในวันนี้เนี่ยเราก็ขอ ขอบคุณ นะท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ร่วมกันได้ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระศาสดา ก็ขอฝากไว้ว่าธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเนี่ยมีประโยชน์อย่างยิ่งและงดงามอย่างที่สุด งามในเบื้องต้นคืองามด้วยศีลงามในท่ามกลางคืองามด้วยสมาธิงามในที่สุดคืองามด้วยปัญญา ธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยมุ่งหมายให้พวกเรานั้นงดงามด้วยศีลสมาธิและปัญญา ขอให้พวกเราทั้งหลายเนี่ยได้มีความตั้งใจมีความสุขใจมีความยินดีใจในการที่จะศึกษาธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อเรามีความยินดีที่จะศึกษาธรรมธรรมนั้นก็ย่อมจะคุ้มครองพวกเรา นะที่เราเคยได้ยินได้ฟังว่า ธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรมคุ้มครองในที่นี้ก็คุ้มครองทั้งกายคุ้มครองทั้งวาจาคุ้มครองทั้งใจพวกเรานั้นเกิดมาเพื่อศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าเกิดมาเพื่อกระทำที่สุดแห่งทุกข์ไม่ได้เกิดมาเพื่อจมปลักอยู่กับความทุกข์ทั้งปวงเพราะฉะนั้นขอให้หมั่นตั้งใจศึกษาไว้แล้วก็คงจะได้พบกันอีกในสัปดาห์หน้านะได้ศึกษาธรรมะร่วมกันอีก
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญกับทั้งท่านอาจารย์วุฒิชัยนะคะแล้วก็พี่เจนัทนิชาบุญธรรมนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดสดรายการพุทธปทีปนะคะ โดยทุกสัปดาห์เนี่ยเราจะถ่ายทอดสดอยู่ที่อาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น3วัดยานนาวานะคะแต่ก็ทางวัดยานนาวาของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายนะคะซึ่งตอนนี้ก็ชั้นบนเราก็ใช้อยู่ท่านผู้ชมที่ไป ช่วงเวลาช่วงบ่าย 3นะคะถ้าไม่เจอทีมงานพุทธปทีปด้านบนก็สามารถลงมาที่สตูด้านล่างนี้ได้นะคะก็ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทุกๆวันอาทิตย์ในเวลา 15 น.ถึง 16:30 น.สำหรับในวันนี้ดิฉันณฐาลักษณ์ศรีสวัสดิ์รวมถึงท่านอาจารย์วุฒิชัยอมบำรุงแล้วก็พี่เจนณนิชาบุญธรรมคงต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าธรรมะสวัสดีค่ะ
สาธุ